สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าเรามาพบกับพี่สศิภานะครับ ผมวันนี้ วันนี้มีบอนสีอะไรมานำเสนอบ้างครับพี่ครับ วันนี้เรามารอบดึกนะครับ ผม <laughs> อ่าพี่แนะนำเลยนะครับ
ค่ะ มา เริ่มจากต้นเล็กๆเลยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวผมเปิด
ทางนี้จะเป็นลูกไม้
อ๋อนี่จะเป็นลูกไม้นะครับ
ค่ะ ลูกไม้เมล็ดกระถางละยี่สิบบาท
ทางละยี่สิบบาท อ่าครับ
เนี่ยค่ะ
นี่ครับสวยๆเลยนะครับ อืมท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์พี่ได้เลยนะครับ เบอร์พี่สัสิภานะครับ อันนี้ add ไลน์ได้ใช่ไหมครับ
add ไลน์ได้ค่ะ
ครับ add ไลน์มาคุยกับพี่ก็ได้นะครับ อยากได้ต้นไหนนะครับ พี่ส่งออนไลน์ด้วยไหมครับ
ส่งค่ะ
อ๋อส่งนะครับ ผม ครับผมเอาต่อเลยครับลูกค้าก็เข้า
อ่าทางนี้จะเป็น
อ่าเดี๋ยวบอกลูกค้ากันอะไรก่อน
<laughs> อันนี้วนีนารา ต้นนี้สี่ร้อย
อ๋อลูกค้าเข้า
ต้นเล็กสองร้อยห้าสิบ
<laughs>
อ่ะทางนี้จะเป็นบอนสีมีชื่อนะคะ เป็นไม้ผ่า
ไม้ผ่าครับ
สามต้นร้อยค่ะ
สามต้นร้อยนะครับ นี่นะครับ
ค่ะจะมีมิ่งมงคล มัคควารังสรรค์
อืม
หลวงราชเสน่หา เพชรคุ้ม ปีกินนารีค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะนี้ ส่วนข้างบนนี้จะเป็นกระถางละห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้กระถางละห้าสิบบาทนะครับ ผมท่านใดสนใจก็ทักพี่กันมาได้นะครับ
ค่ะ ก็จะมีสองฝั่งโขง
ครับผม
พญามน
อืมสีจัดจ้าน
อันนี้ตะวันฉาน
ตะวันฉาน
พันเรือง
พันเรือง
ค่ะ แล้วก็จะมีด้านล่างกระถางละห้าสิบ
นี่กระถางละห้าสิบนะครับผม
ค่ะ มีเพชรเจ็ดสี พรเจ้าสัวด่างน้อย แล้วก็มีดาวพระศุกร์
ดาวพระศุกร์นะครับ นี่ครับ
ค่ะ
สีสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ โอ้โห อ่า
เอาอันนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ด้านนี้นะครับ จะเป็นชายชน
อันนี้จะเป็นชายชนกระถางละร้อยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ไม้ในตำนานเลยนะครับ ชายชนนี่บ้านไหนต้องมีนะครับ นี่
ค่ะ <laughs> กระถางสี่แต่ต้นใหญ่นะคะ
นี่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  ไม่ได้เลยนะครับนี่ มีแล้วก็มีอีกได้นะครับ
ป้ายน้อย
นี่เนี่ยชายชนนี่นะครับ นี่ป้ายทุกใบเลยนะครับ นี่อ๋อครับ
อันนี้จะเป็นชายชนป้ายสวยหน่อยนะคะ จะเป็นกระถางละร้อยแปดสิบบาท
อ๋อนี่ป้ายสวยนะครับ นี่ร้อยแปดสิบบาท
กระถางห้าค่ะ
โอ้ป้ายนะครับ นี่แจ่มๆเลย มีน้องด้วยใช่ไหมครับ นี่
ใช่
อืมครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีองค์หญิงทอฝัน
องค์หญิงทอฝันนะครับนี่
ค่ะกระถางละสองร้อย
กระถางละสองร้อยครับ
แดงแดงป้ายๆเลย
อืมครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นนางรากสดนะคะ ต้นนี้สามร้อยค่ะ
โอ้โห นี่นะครับ นางรากสดนะครับ
ใหญ่นะคะ
นี่น้องออกหลอดใหม่สีขึ้นมาตลอดเลยนะครับ นี่
ค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นขุมทองค่ะ สองร้อย
ขุมทองสองร้อยนะครับ
ไซส์ใหญ่ๆกับรัศมีเงินนะคะ สองร้อยเหมือนกันค่ะ
นี่นะครับ รัศมีเงิน ใบน้องจะขาวด่างอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่
ใช่ค่ะ
อืม แต่น้องใบแข็งอยู่ใช่ไหมครับ
เป็นป้ายเขียวป้ายเขียว
อ๋อ เป็นป้ายเขียว
ใช
ก็แสด่ งว่าพื้นน้องนี่เป็นสีขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม
นี่ก็จะเป็นม่วงมงคลไซส์กระถางละร้อยนะคะ
ม่วงมงคลกระถางละร้อยนะครับผมนี่ อืม
แล้วก็จะเป็นองคุลิมานประดู่แดงร้อยห้าสิบค่ะ
ประดูแดงร้อยห้าสิบโอ้นี่นะครับท่านใดสนใจนะครับมีประดูแดงนะครับ
ไม้หายากพอสมควรนะประดู่แดง
โอ้นี่หายากนะครับนี่
กระถางห้าเลยค่ะ
สวยๆเลยนะครับ คือบางคนสนถามสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมมาไลฟ์ดึกจังเพราะว่าตอนหัวค่ำอ่ะพี่กับคิวแน่นมากเลยนะครับ ลูกค้าเข้าร้านไม่ว่างเลยครับ
<laughs> ค่ะ
เลยต้องมาได้ไลฟ์ตอน <laughs> ดึกๆนะครับผม
ก็จะมีเป็นศิลาเพชรนะคะร้อยห้าสิบค่ะ
นี่นะครับศิลาเพชรนะครับ โอ้โหแจ่มเลยนี่ โอ้ครับผม
ค่ะ ทางด้านนี้จะเป็นมนต์สวรรค์ลูกไม้สีบุรีรัมย์นะคะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยร้อยห้าสิบค่ะ
ไซส์ใหญ่ร้อยห้าสิบนะครับอืม
อ่า วันนี้เรามีอึ่งสยามด้วยนะคะ
อึ่งสยาม
ใช่ เป็นไม้ที่ยังไม่ได้มีเยอะนะคะ
อ๋อ อ๋อนี่นะครับ
เนี่ยลายอย่างนี้เลย
โอ้สวยเลยนะครับนี่
ใช่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นต้นเล็กค่ะ
อันนี้ต้นเล็ก
ใช่กระถาง
นี่ต้นใหญ่นะครับ นี่ถ้าใบใหญ่ขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่อึ่งสวรรค์ใช่ไหมครับ
อึ่งสยาม
เอออึ่งสยาม
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ <coughs> เปลี่ยนชื่อเขาแต่แล้ว
ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ลายมาแล้วนะ นี่
อืมครับ
ค่ะ ต้นเล็กจะอยู่ที่กระถางละร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้โหราคาดีมากเลยนะครับนี่กระถางละร้อยห้าสิบพี่อ้อมอยู่ไหนเนาะพี่อ้อมนี่เนาะ
อืม
พี่อ้อมพี่อ้อมจักรลาดนี่เด้อนี่
อึ่งสยาม
นะครับ
อันนี้จะเป็นน้ำเมืองนนท์นะคะ
ณเมืองนนท์นะครับ
ใช่ กระถางละแปดสิบบาท
กระถางละแปดสิบ
อันนี้ นี่ชมพูเริ่มมาแล้ว
อืมสวยๆเลยนะครับนี่
ทางนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะนะคะ
พระโมคคัลลานะ
เป็นไม้ไทยไม้เก่าเลยเนาะ หายากอยู่
ครับ
กัดสีแดง กระดูกเขียว
อ๋อกระดูกเขียวนะครับนี่
มีต้นใหญ่ด้วยนะ แต่ว่าลูกค้าซื้อไปแล้ว
อ๋อครับผม
ต้นนี้ราคาอยู่ที่กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ
อืมครับราคาจับต้องได้นะครับนี่ร้อยห้าสิบโอ้
นี่นะคะ
เอฟ ได้ เอฟ เลยนะครับนี่
อืม
ครับ
อ่า เราจะพามาดูไม้ด่างหน้าสวยๆ
นี่นะครับไม้ด่างหน้าสวยของพี่แกนะครับ
ตัวนี้เป็นมณีนารานะคะ
นี่
มณีนารา
ชื่อน้องเพราะมากเลยนะครับนี่มณีนาลา
ราคายัง
ยังได้อยู่ใช่ไหมครับ
ดีอยู่นะ ได้อยู่ กระถางนี้อ่ะ กระถางหกเลยนะคะ ราคาต้นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้ต้นเล็ก เทียบกันเลยก็ได้
อืมใช่ครับคนละไซส์เลยนะครับนี่
นี่ ต้นเล็กอยู่ที่สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบตัวโอ้โหใบฮาร์ฟด้วยนะครับนี่นู่นนะครับนู่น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 
ค่ะ กระโดดมา
นู่นตัวซนแล้วนู่นตัวซน
<laughs> อ่า ต่อไปนะคะจะเป็นมงคลสยาม
อืม
มีสามกระถางนะคะ
อุ้ยสวยอ่ะ
นี่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยผมชอบมากเลย สีแบบในใบเนี่ยนี่จะจะเป็นสามสีหรือเปล่าครับเนี่ย
สีแดงกำมะหยี่
อ๋อ
แล้วก็เขียว
นี่นะครับ
แดงสวยมากเลยนะ ยิ่งโตยิ่งแบบ แล้วใบแข็งด้วย
อ๋อใบเขาแข็ง
ตัวนี้ ใช่ ตัวนี้กระถางละสองร้อย
สองร้อยนะครับ
ราคาดีมาก
โอ้
ใช่ แล้วทางนี้จะเป็นศิลานักปราชญ์หน้าเทพเทพเลย
สี โอ้โหนี่นะครับ
อืม นี่นะคะ หน้าเทพเทพ
โอ้งามเด้นี่เนี่ย F ได้ F
ปกติขายอยู่ห้าร้อยแต่เนี่ยสี่ร้อย
กระถางละสี่ร้อยใช่ไหมครับ
ราคาพิเศษใช่ค่ะ
โอ้ราคาพิเศษนะครับนี่ โอ้
ทางนี้จะเป็นพรเจ้าสัวหน้าเทพ
พรเจ้าสัวนะครับ
ใช่ หน้าเทพเทพอย่างนี้เลย
เนาะ
กระถางละสามร้อย
กระถางละสามร้อยโอ้ยเนาะ
ใช่
F ได้ F เด้อครับนี่เด้อ
แต่ แต่อันนี้จะด่างไม่ค่อยเยอะ ต้นเนี้ยร้อยห้าสิบเองนะ
ครับผม โอ้ร้อยห้าสิบนี่นะครับ
มันคนละหน้า คนละหน้ากันนะ
อ๋อ
ใช่ ตัวนี้จะจะเด็บทองแดงแล้วก็ขาว อันนี้จะเป็นแค่ด่างขาวเฉยๆ
อ๋อด่างขาวเฉยๆน้องเลยราคาลงมาหน่อยนึงนะครับ
ใช่ คนละแม่
คนคนละแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับอืม
อันนี้เพชรเมืองนนท์นะคะ
เพชรเมืองนนท์
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็ราคาดีร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ใครสน่ใจทักมาเลยนะครับ
ใช
นี่เบอร์พี่แก add ไลน์เบอร์พี่แกแล้วก็อยากได้ไหนก็วงมานะครับ
ค่ะ ยังไม่พอ
add มา
มีอีก อันนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดิ
นี่นะครับ มงกุฎจักรพรรดินะครับ
นี่ค่ะ ตรงที่ด่างเขาอ่ะจะกัดสีแดงแบบนี้เลยสวยมาก
อ๋อ
ยิ่งเลี้ยงแดดได้ดียิ่งแดง เป็นไม้ด่างนะคะ
นี่นะครับ
นี่ กระถางนี้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเองนะครับ
ค่ะ
โอ้ย
กระถางนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบ
โอ้ยน้องครับน้องงามเจ๊
ค่ะ สวยมาก
สวยๆครับนี่ ได้ข่าวว่าไปได้รางวัลอะไรมาครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
อ่ะ <laughs> ไปประกวดบอนสีค่ะ
อ๋อครับ
อยู่ที่สุพรรณบุรี
อ๋อ
ใช่ ได้รางวัลชมเชยค่ะ
เห็นเห็นน้อง
ประเภทกอ
เห็นน้องโชว์ใบประกาศอยู่แล้ว <laughs> พาน้องไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
อืมวันนี้ไม่มานะครับ
ตัวเล็กไปประกวดระบายสี
อ๋อตอนนี้ไปประกวดระบายสี
ใช่มันเป็นงานวันเด็กด้วยไง
อ๋อพาน้องไปเที่ยววันเด็กด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อืมของพี่ก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
โทษทีนะครับพี่พอดีมาดึกหน่อย เพราะว่าตอนตอนหัวค่ำคิวพี่ไม่ว่างคนเยอะมาก
ใช่
<laughs> เนาะนี่นะครับนี่ลูกค้านี่เดี๋ยวลูกค้าเอามาใช่ไหมครับนี่
ค่ะ ใช่เดี๋ยวออกมาเอาค่ะ
อ๋อครับผมให้ฝากช่องพี่ด้วยใช่ไหมเอาพี่พี่ฝากเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าสนใจสามารถกดติดตามได้ที่ช่องบ้านสวนบอนสีสติภานะคะ โทรตามเบอร์ได้เลยค่ะ add ไลน์มาก็ได้
อ๋อครับผม
สนใจต้นไหนสอบถามมาได้เลยค่ะ
อ่าทาง YouTube เนาะของพี่เนาะ
ค่ะ YouTube ค่ะ
ครับผมครับพี่
จะเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ
Facebook ก็ได้นะครับผมติดต่อได้ทุกทางนะครับผมทุกช่องทางเลยเนาะ
ค่ะ ได้
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ